โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมนนะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID FB ที่ 552 นะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานเลย อ่ะ ก็วันนี้วันหยุดนะครับผมตอนนี้ก็เพิ่งตื่นด้วยแล้วก็มาอัดคลิปเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ID นี้มีอะไรนะครับ ก็เริ่มที่พลังนะครับผมอยู่ที่11 ล้านนะครับเลเวลอยู่ที่ 91 นะครับ แล้วก็ อันดับลานประลอง 54 ครับผม ไปดูอันดับพลังกันอันดับพลังที่ 16 เลยนะ อันดับสวยนะ สวยนะ อันดับพลังสวยสวย พันด่าน 22 นะครับตัวละครสุดแกร่ง 19 นะครับ แล้วก็กิลอยู่อันดับที่ 1 นะ ไปดูตัวละคร SSR SSR Plus แล้วก็ UR นะครับ UR มีทัตสึมากินะครับผมแล้วก็ SSR Plus มีตัวเดียวก็คือบาคุซันนะ SSR นะครับผมที่พิเศษหน่อยก็มีซุยริวนะครับ ซอมบี้ ประมาณนี้แล้วกันโจเซ่เรื่อยๆนะ หลักๆก็มีประมาณนี้แหละ แล้วก็ ID นี้เติมไป R1 แบงค์นะครับ ขอไม่เปิดดูนะ อ่ะ ก็เติมไป 1 อะไรอะ7แบงค์หรือเปล่า7แบงค์แหละ แล้วก็นี่ ตั๋วดำนะครับผม 238 ใบนะ แล้วก็พร้อมอาวุธตัวใหม่นะครับ ที่จะเข้านะ และต่อให้ตัวใหม่เป็นซุยริวก็มันมีโอกาส น้อยมีโอกาสน้อยนะครับผมที่แบบคนที่จะมีตั๋วดำ180 ใบ แล้วไม่ได้ตัวละครซุยริวก็มีนะ มีโอกาสนะครับผมแต่จะน้อยนะสัก 10% ใน 90 นะครับผมที่ ไม่สามารถเปิดตัวละครได้แบบใน ที่ได้กับลูกแก้วพ่วงกับลูกแก้ว อธิบายยากนะครับผม แต่ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะ อันนี้ก็ต่อให้ตัวใหม่เป็นซุยริวก็มีตัวละครซุยริวได้แล้วต่อให้เปิดไม่ได้ตัวละครยังไงเราก็มีในตัวอยู่แล้วนะครับผมโอเค ต่อไปเป็น ตัวละครนะครับว่าเป็นยังไงนะ ก็น่าจะอาวุธ2ดาวนะครับอาวุธ2ดาวนะ แต่ว่าไอดีนี้สนุกตรงที่มีตัว buff ความเร็วนะครับ หน้ากากหวานอาวุธ2หรอนึกว่าจะ3ดาวซะอีก ulti สะใจมากแล้วก็ซุยริวอย่างที่เห็นนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูทีมกันทีมเราใช้เป็นคอซอมบี้นะ ใช้เป็นคอซอมบี้ก็ต้องเอาโจเซ่ออกแล้วกันเอาด้วงเข้าเหรอแต่ทำไมซุยริวพลังเยอะเอาซุยริวไปยืนเท่ๆเอาซุยริวไปยืนเท่ๆก็พอครับหรือว่าเราจะเอาซุยริวไปให้ ulti เท่ๆ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทีมเรานะ เอาความเท่เป็นใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดวลกับเพื่อนในกิลด์แล้วกันวันนี้นะ ตื่นเช้ามาอาจจะเบลอๆสมองตื้อๆนะครับพูดผิดๆถูกๆก็ อย่าว่ากันเลยนะ โอเคเราสู้กับพลังสัก เท่าไหร่ 6-7 ล้านก่อนคอบอมนะครับลองดูคอบอม ถ้าเปิดตัวละครตัวดำตัวใหม่อันดับ PVP ก็น่าจะพุ่งปื๊ดแน่นอน เดี๋ยวเราปล่อย auto ไปนะครับผม โซนิกเปิดก่อนครับฝั่งสี่เงา จิบชับจิบชับไปทัตสึมากิตุยเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็ขึ้นจิตบทขยี้ของทัตสึมากิไป ซุยริวจะได้ ulti ปะเนี่ย ได้ ulti ยู ดาชายจรวดอันรอย เบาบางเหลือเกิน มาเหล็กวิยุไซโคครับผม กาโร่ไปหมัด คอซอมบี้ครับก็มีเด้งเลือดกันรัวๆอยู่แล้วนะ โอเคได้พลังงานมาเจอขึ้นจิตบทขยี้ไป เรียบร้อยครับผมเหลือกาโร่นะ ขอซุยริวได้เตะกาโร่จะดีมาก ไปครับผมซุยริวไม่ได้ ulti เหรอ ขึ้นจิตบทขยี้ คอซอมบี้เหรอหรือเราใช้เป็นคอเด็กดีอ่ะ มันเล่นยากนิดหน่อยนะครับเหมือนต้องเพิ่มโล่อะไรนี่แหละที่จะเล่นกับคอซอมบี้นะเรามีจักรพรรดิเด็กไหม <coughs> เอานี่ก็ได้นะหน้ากากหวาน ขาดเอา G4 มาลงแทน โอเคลงไปขำๆนะครับผมมา ถ้าเก็บตัวละครได้1ตัวเหรอ ก็จะได้พลังงานหรือจะเอาเป็นบาคุซันร่างนี้ดี โอเค พลังเหลือ9ล้านละอ่ะไม่เป็นไรนะครับ แต่ตัวเราได้ออก skill ก็โอเคนะ8 ล้าน 7ตัวอะไรครับโอ้ยทัดเหมือนกันด้วยใครเปิดก่อนถือว่าได้เปรียบนะครับผม อ่ะลองดูนะครับหวังว่าเรามีโซนิกที่ buff ความเร็วจะได้เปิดก่อนนะ โอเคโซนิกเราได้เปิดอยู่ ไปครับผมโซนิกฝังสี่เงา เรียบร้อยไหม ติดโล่อมตะครับผมแล้วก็ขึ้นจิตบทขยี้ไป โอเค ลงไปนอนกับพื้นครับผมแล้วก็ขึ้นจิตบทขยี้ แล้วก็ขึ้นจิตบทขยี้กลับไปอีกที แล้วก็พายุข้างครับผมของฟุบุกินะ ซุยริว ulti เพื่อความหล่อเท่ ulti เพื่อความหล่อเท่ก็แย่แล้ว <laughs> โอ้โห อดครับซุยริวเรา โอ้เสียดายซุยริวไม่ได้ ulti อ่ะ ขึ้นจิตบทขยี้ ตีรัวๆเลย โอเค เราก็มีเหมือนกันโล่อมตะนะซอมบี้ลงไปนอนกับพื้นลงไปนอนกับพื้นซอมบี้เราฟื้นมาก็ลงไปนอนกับพื้นครับผมเข้าสู่รอบที่2ครับไปครับโซนิกฝังสี่เงา ลาก่อยครับผมโจเซ่แล้วก็ไปครับขึ้นจิตบทขยี้ <coughs> พายุข้างต่อครับ โอ้ยนิดเดียว น่าเสียดายจริงๆนะครับนิดเดียวนะ เราเอากลับคืนไปบ้างเป็นไง เรียบร้อยครับผมก็ชนะอยู่ดีนะตกใจเหมือนกัน นึกว่าจะแพ้นะแต่ก็ชนะได้นะครับ ต่อไปใครดี10ล้านล่ะหัวหน้ากิวนะครับผม หัวหน้ากิวมีโซนิกอะนะลองดู <coughs> ไม่เสียหายอะไรนะครับ โซนิกเราได้เปิดก่อนนะ บาคุซันเราทำไม ความเร็วเยอะจังอะ โอเคฝั่งสี่เงา ฮีโร่อมตะครับผมแล้วก็ขึ้นจิตบทขยี้ไป เก็บไป1ตัวครับผมพายุข้างต่อโซนิกเขามีหลบหลีกนะก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ มือมีดคุมนรกครับผมสับทีเป็นไง หายครับ จู่โจมพริบตาใส่ตัวหน้าโอเค มาแล้วครับผมหาฝนสังหารนะ โอ้โหตุยไปครับโดนเผาไหม้ไป1ตัวนะแล้วก็ขึ้นจิตบทขยี้ไป <coughs> แต่เขามีโล่อมตะอยู่นะก็เซ็งนิดนึงนะ นึกว่าจะแบบทีเดียวตุยนะ <coughs> อย่าบอกนะโดนรถลูกไฟโอ้โห ซีริวเราแบบไม่ได้ออก skill เลย เรียบร้อยครับผมพายุข้างไปอีกอะ มีหลบหลีกหรือมีหลบหลีกก็ตุยอยู่ดีนะครับผมอ่ะโอเค ซีริวไม่ได้ออก skill อีกแล้วเซ็งมาก10ล้านก็ชนะได้แบบชิวๆนะครับผมอ่ะ12ล้านดูมาโอ้โหเราน่าจะแพ้นะเนี่ยอันดับล้านประลอง11 <coughs> เราบลอสสายฟรี ไม่อยากสู้เลยอ่ะ ไม่เอาไม่สู้ดีกว่านะ7ล้านคนนี้เราสู้14ล้าน มี2ตัวอันดับ4เลยนะเราอยู่กิวอันดับ1มันก็จะแบบเจอตึงๆอุ้ย คนนี้ตึงจัดเอทิสอาพัส5ตัวเลยอ่ะ โหแล้วเป็นคอปู่บอมด้วยไม่ธรรมดา คนนี้ลองสู้ดูปะ ถ้าโซนิกเราเร็วกว่าก็อาจจะชนะก็ได้นะ โอ้โหน่าจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย อ้าวแต่ตำแหน่งโซนิกเขาอยู่ตรงเนี้ยเราชนะอยู่นะเนี่ย ที่เราชนะอาจจะเป็นเพราะแบบคิดว่าชนะแหละอะชนะได้เพราะว่าเขาใส่ตำแหน่งแบบผิดนะครับผม หรือเปล่าหรือเปล่าเฮ้ย หายทั้งทีมแล้วอะโอ้ยกลัวนะเนี่ย
消えて。
โอ้โห
みんなが俺の肉体を見ている。
จรวดอันรอยดาร์กชาย
見ている。
รัวแขนอลมานตันทัดเราไปเลยเอาเต็มที่เลย โอเค
みんなが俺の肉体を見ている。
นึกว่าจะตันทัดเรานะครับ
見ている。
มารัวๆเลย
不愉快。
คืนจิตบทขยี้โอ้โหไล่ตีรัวๆโล่อมตะอมตะนะ ของเราก็มีนะครับผมแต่เขาก็ตีรัวๆเลย โรแคทโอลมานมารัวๆเอาเลยตันเลยตันเลย ไม่ตันนะครับผมถือว่าโชคดีของเราไปครับผมขึ้นจิตบทขยี้
不愉快。
พายุข้างนะเอ้ยสนุกอยู่นะถ้าแบบเซิร์ฟใหม่ๆนะครับมีทัตสึมากิก็ได้นะครับ
不愉快。消えて。
<coughs> เฮ้ย เซิร์ฟนี้ไม่มีคออัศวินเหรอ เดี๋ยวขอไปดูอันดับที่1ก่อนนะน่าจะไม่มีนะ เฮ้ยถ้าไม่มีคออัศวินนี่น่าเล่นนะ
消えてなくなれ。
ปืนใหญ่สูญสลายของโจเซ่ โดนรัวๆน่าจะแพ้นะครับโอ้โหนึกว่าจะชนะนะ
みんなが俺の肉体を見ている。
เขาแบบไล่ตีเรารัวๆเลยอ่ะ
見ている。
ดูดิ เดี๋ยวเรากดข้ามไปเลย แพ้ไปนะครับผมขอไปดูนะเอาชัวร์ๆเอาดูชัวร์ดีกว่า ไม่น่ามีคออัศวินนะไอดีนี้ไอเซิร์ฟนี้ คอปูบอมคือเต็มที่แล้วมั้ง คอบอมเฮ้ย เอาเรื่องนะโอ้ยอันดับหนึ่ง เกมโง่ๆใจเย็นนะครับผม เฮ้ยเอาเป็นว่าไม่มีคออัศวินนะ <coughs> ใครที่แบบกำลังหา ID นะครับผมที่แบบ ผมเบื่อคออัศวินอ่ะพี่แบบมันน่ารำคาญเกินอ่ะก็มาจัด ID นี้ได้นะเอาจริงๆนะ เอาจริงๆพี่ก็ไม่ชอบคออัศวินนะครับมันสู้กันนานเกินอ่ะจะแพ้หรือชนะก็ช่างนะครับแต่มันนานเกินจนแบบ หงุดหงิดอันนี้ก็ประมาณ 2-3 รอบนะเอาเต็มที่คือ3รอบน่าจะจบเกมกันละ แล้วมันแบบสนุกนะครับผมใครที่อยากจัดก็มาจัดได้นะครับ599 บาทนะครับทัตสึมากิ top เซิร์ฟพร้อมของดองแล้วแบบของดองเยอะมากนะครับผม มาจัดได้599เท่านั้นนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปครับโอเคครับขอบคุณครับ